สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะงวดนี้ ออกประจำวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 นะครับ ผลการคำนวณก็ออกมาแล้วครับ เด่น 6 7 4 8 9 นะฮะ จับ คู่ชุดนะฮะ6 6 4 6 6 8 6 6 9 ซึ่งเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะฮะชุดรองฮะ7 7 4 7 7 8 7 7 9 ชุด 2 ตัวนะ6 4 6 8 6 9 ชุดรองนะฮะ7 4 7 8 7 9 ครับ ต่อไปก็เป็น เลข 2 ตัวหน้างวดประจำวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 นะเลขเด่นปรากฏได้ตามภาพนะ เด่น 5 6 8 9 3 จับชุด 5 3 5 8 5 7 8 1 6 3 6 4 6 8 และ 6 9 ตัวเน้นตัวเจาะนะ 5 3 5 8 6 3 6 4 ครับ 4 ชุดนี้เป็นตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โดยเฉพาะกดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดโอกาส ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ก็ขอจบมาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม